ใต้ สามสิบกับยี่สิบครับลงตัวที่ห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบห้ากับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด
ประสบการณ์นี้โรมานีนี่ดีกว่านะครับ
แน่นอนครับ โดนแล้วเห็นผลครับ
ขวานะครับโรมานี วางแข้งขวาโอ้โหลูก
อืมมารีรุม
ตัดเวทีครับ ยิงหมัดขวา
นั่นแหละครับ
ถ้าแรงหมดนี่น่ากลัวครับ
ไม่เหมือนมีเลือดกำเดาทะลักออกมานิดนึงครับทางด้าน
แหมทีมงานก็ตะโกนนะครับเขาหมดแล้วเขาหมดแล้วครับ เดินเบียดเร็วขึ้นเลยครับอาลีลุงเบ็ดครับพยายามไปเล่นวงในครับชวนทะเลาะวงใน มาทันที ประกบในตีโอ้โห
เอาครับคว้าได้แล้วครับนี่ครับอาชีพของมารีรุมเมดครับ แย่งอาชีพสาว
โอ้โหหนีเยอะกลัวจะหมดซะเองเลยครับโรมานี โอ้โหไต่เข้าหน้าครับเต็มเต็ม
เอาครับ พอได้แล้วก็ชาร์จเลยครับลูกนี้โอ้ยชุดนี้ครับชุดนี้ชุดนี้
เดินเข้าหาครับ
สองยกนี้ไม่เดินเลยครับมาเดินยกนี้ก็เข้าทางครับแม่ เอาครับมารีก็ต่อยสบาย
ประเภทแซมสันหญิงอีกคนเลยครับ เรียวแรงดีไม่มีตก
ดูครับเก้านาทีสามยกยังไม่ถอยเลยนะครับ
โอ้โห
น้อยลงด้วยนะครับ หลังจากปลายยกสองโดนเข้าไปชุดใหญ่ครับเปี้ยไปเลยครับ
โอ้โหแล้วดูเข่าครับ ดูภาพช้าครับ นี่ครับแข้งขวาสวยนะครับ ลูกนี้เจอลูกแข็งแรงครับหักล้มลงไป หมัดขวาเฉี่ยวไปนิดเดียว สวยครับแข้งขวา ดูภาพช้าครับ
ศอกงัดเข้าไปนะครับแล้วเด้งตีเลยครับแม่ มาแบบยำปลากระป๋องเลยครับนี่ครับเปิด ร่องไปด้วยแข้งซ้ายก่อนครับแล้วเติมด้วยศอกแล้วคว้าตีเลยครับ
โยนเข่าลอยโอ้โหเต็มเต็มรักครับ
เด้งเชือกมาด้วยครับข้อสำคัญครับสองแรงบวกเลยครับ โอ้โหตั้งศอกงัด ทะเลาะไม่เลิกจริงๆครับสาวเอสโตเนียคนนี้ มารีโรเมต ยี่สิบปีครับแม่ เส้นทางอีกยาวไกลครับ แม่ดู
ดูภาพช้าครับ
ศอกงัดเข้าไปนะครับแล้วเด้งตีเลยครับแม่ มาแบบยำปลากระป๋องเลยครับนี่ครับเปิด ร่องไปด้วยแข้งซ้ายก่อนครับแล้วเติมด้วยศอกแล้วคว้าตีเลยครับ
โยนเข่าลอยโอ้โหเต็มเต็มรักครับ
เด้งเชือกมาด้วยครับข้อสำคัญครับสองแรงบวกเลยครับ โอ้โหตั้งศอกงัด ทะเลาะไม่เลิกจริงๆครับสาวเอสโตเนียคนนี้ มารีโรเมต ยี่สิบปีครับแม่ เส้นทางอีกยาวไกลครับ แม่ดู
อย่างเป็นทางการ กรรมการทั้ง สาม ท่านให้คะแนนฝ่ายชนะ สามสิบ ต่อ ยี่สิบเจ็ด
คะแนน เอกฉันท์ครับสามเสียงครับ
And your winner by unanimous decision,
โอ้โหดูรอยยิ้มของสาวเอสโตเนีย
Blue Corner.
และเป็นชัยชนะของเธอครับมารีรูเมตครับเอาชนะคะแนนโรมานีวอสันใต้ไปได้อย่างเป็นเอกฉันท์